เก็บหญ้าหวานอีกแล้วนะคะ ลืมถ่ายให้ดู ดูอันนี้มันเริ่มเป็นดอกแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บกอนี้ให้ดูนะคะ ป๊อบ หญ้าหวาน หญ้าหวานฝรั่งนะคะ ไม่ใช่หญ้าหวานบ้านเราที่ ให้วัวควายกินนะคะ บางคนมาคอมเมนต์แบบว่า งงมากไม่รู้จะสื่ออะไรนะ นี่หญ้าหวานกินได้ค่ะหญ้าหวานที่เป็นผักเนาะ ชื่อที่แปลจากภาษาสวีเดน ภาษานอร์เวย์เขาก็จะเป็นหญ้าหนวดฤาษีนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเขาก็จะเป็นแบบว่า คล้ายๆกับเป็นหนวดหนวดเนาะตรงนี้เนาะ ลงมาเนาะ ใบมันคล้ายๆใบอ่า ใบอ่า อ่า ผักอะไรอะผักแป้นอะผักแป้นบ้านเราอะ ภาษากลางอะไรจำไม่ค่อยได้ ผักกุ้ยช่ายนะคะ ใบมันคล้ายๆกับนิ่มๆเหมือนใบใบกุ้ยช่ายเลย รสชาติก็คล้ายใบกุ้ยช่ายแต่ไม่มีกลิ่นกุ้ยช่ายแค่นั้นเองนะคะ หวานมากนะ เออ นี่ หญ้าหนวดฤาษีหรือว่า หญ้าหวานฝรั่งนะ นะคะอันนี้ต้นเขาเนาะนี่เด็ดได้กำมือหนึ่งแล้วแหละ พอกินแล้ว กินคนเดียว เอาไปลวกกินเฉยนี่แหละค่ะ ใส่เกลือก็อร่อยแล้วเนาะ เริ่มแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายดอกให้ดูอีกทีนึงเนาะ ตอนมันบานนะ ดอกคล้ายๆกับดอกฟันสิงโตเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีรสชาติแตกต่างจาก ดอกฟันสิงโตแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะ อันนี้มันจะเป็นรสชาติที่มันหวานนะคะ หวาน หวานสมชื่อนะคะ รีเอา เอาแบบ แค่ตรง อันนี้เอาไว้เนาะ ตรงยอดเขาเนาะ ดอกตรงยอดเนี่ย ให้มันเลี้ยงดอกให้มันสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาหว่านต่ออีกนะ อันนี้เป็นแปลงผักเรานะทุกคน เรามาปลูกเองนะ อืม อันนี้แปลงผัก ใครจะมาเอาพันธุ์ผักไปปลูกนะคะ มาเอานะ นี่ เยอะมากเลยเนี่ย